สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามรายการของผมทุกท่านนะครับ สวัสดียามเช้าทุกท่านนะครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ สรุปข่าวสโมสรนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ประจำวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ผมอยู่กับทุกท่านนะครับในช่วงเวลาเช้าๆนะครับ ผมมีเวลาไม่มากนะครับ เดี๋ยวก็ต้องไปทำงานตามปกตินะครับ วันนี้บอกได้เลยว่าเรื่องราวของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยนะครับ ก็ยังคงมีอะไรต้องลุ้นนะครับ ต้องลุ้นก่อนตลาดปิดนี่แหละ ใจความสำคัญอยู่ตรงนี้เลยนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อคืนนี้นะครับ ก็ได้ปิดดีลนะครับ ปิดดีลของอ่าตัวคือชูเสื้อนะครับแต่ว่ามันไม่ได้มีอะไรเซอร์ไพรส์มากเท่าไหร่ ก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ในดีลของอ่าอะไรนะ ดีลของอ่าอะไรนะ เดลิกกับมัสราวีอ่ะ ก็ตอนนี้นะครับ ในเช้านี้เขาอยู่ที่สนามซ้อมแล้วนะครับ ก็ ลุ้นกันต่อไปนะ ผมว่าแมนยูเนี่ยยังมีอะไรให้ลุ้นหลายอย่างนะครับ ขออนุญาตเข้ารายการเลยนะครับ เออ ตอนเช้าผมลืมทักทายเลยนะครับสวัสดีคุณถาปกรณ์นะครับ สวัสดีคุณโมนะครับ สวัสดีคุณปิยะนะครับ สวัสดีคุณยูนิเต็ดนะครับ สวัสดีคุณแมวเมิน สวัสดีคุณชูศักดิ์นะครับ สวัสดีคุณเพย์สเตชัน สวัสดีคุณวีออส คุณแมนลังสิต คุณนัทศรีนะครับ คุณนาบี้นะครับ คุณพรเทวันนะครับ ที่ดินเปล่าด้วยนะครับ คุณที่ดินด้วยนะครับ คุณอนุรักษ์ คุณสมยศด้วยนะครับ คุณจันทร์ คุณอุทัย คุณพรชัย คุณโอชิกินะครับ ขออนุญาตเข้ารายการเลยนะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าวสรุปข่าวสโมสร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันในช่วงเช้านี้กันนะครับ ข่าวที่หนึ่งนะครับ วันนี้ผม เริ่มต้นที่เรื่องราวของซานโชก่อนเลยนะครับ ซานโชนะครับ ดูเหมือนว่าอยากจะ move on นะครับ กับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเต็มทีแล้วนะครับ หลังจากที่วันนี้ซานโชนะครับ ตกเป็นข่าวนะครับ ในเลอกิปในสื่อที่อยู่ในฝรั่งเศสนะครับ หลายฉบับมาก เรื่องราวของซานโชก็คือปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ ได้ยื่นข้อเสนอสัญญาของซานโชให้ละ โดยซานโชนะครับ จะได้รับค่าจ้าง สิบเจ็ด ล้านยูโรต่อปี สูงมาก สิบเจ็ด ล้านยูโรต่อปีกับปารีสนะครับ เราคงจะต้องมาดูกันนะครับ ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะรู้สึกตื่นเต้นกับ การยื่นข้อเสนอของปารีสหรือเปล่าหรือว่าแมนยูจะปฏิเสธซานโชอ่าการย้ายของซานโชก็ได้ตอนนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ต้องการปล่อยซานโชออกไปด้วยเช่นกันคำถามสำคัญมันอยู่ที่คำว่าราคาเท่าไหร่ ซานโชจะมีราคาเท่าไหร่กันแน่นะครับผมมาตามบทความของซานติอาลูน่าเป็นนักข่าวนะครับเขาบอกกันว่าปารีสเสนอเงินเดือนให้ละ สิบเจ็ด ล้านยูโรต่อปีขั้นต้นแล้วก็ตัวของซานโชตกลงด้วยวาจาทันทีแต่ขั้นตอนการย้ายทีมจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้า นี่คือในการย้ายออกของซานโชนะครับทีนี้ในรายงานเนี่ยนะครับเขาก็เลยบอกว่า ซาเบียนฮาคินนะครับนักข่าวของ อาร์ เอ็ม ซี Sport นะครับได้เปิดเผยข้อมูลใหม่นะครับว่าซานโชต้องการไปอยู่กับปารีสแซงต์แชร์แมงนั้นไม่ง่ายเพราะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการ หกสิบ ล้านยูโรหรือประมาณ ห้าสิบสาม ล้านปอนด์ขั้นต่ำ นะครับและมันเป็นไปไม่ได้สำหรับข้อเสนอนี้เขาเขาทำเหมือนอูกาเต้นะครับเป็นข้อเสนอที่แพงกว่าอูกาเต้อีกซานโชเนี่ยนะและก็ทีเนี้ยดีลนี้มันจะเกิดยากและในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับนักข่าวอย่างดีนโจนก็ได้บอกว่าปารีสพยายามติดตามซานโชมานานนะครับแต่ว่าราคาขนาดนี้ปารีสอาจจะไม่ทำธุรกิจกับแมนยูเราจะมาดูกันว่าในอีก สามสี่ วันข้างหน้านะครับดีลของซานโชจะจบอย่างไรรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับเมื่อคืนนี้ก็ทำ Here We Go ให้กับแฟนๆไปนะครับวันนี้ผมโฟกัสที่ข่าวแมนยูแบบละเอียดนะครับแต่ว่าไม่ได้มีเยอะมากมายมหาศาลอะไรนะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมาก สัญญาฉบับใหม่ของบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับฟาบริซิโอ โรมาโน่ได้ออกมาบอกนะครับว่าการการที่จะต่อจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด เนี่ยนะครับโดยโดยทางการแล้วเนี่ยก็จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ก็คือน่าจะเป็นวันนี้หรือวันพรุ่งนี้นี่แหละนะครับในวงในเขาบอกว่าบรูโน่ เฟอร์นันเดสจะเซ็นสัญญาฉบับใหม่สัญญานี้เสร็จสมบูรณ์แล้วคือบรูโน่รู้ละถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด มีออปชั่นบวกหนึ่งปีและเขาจะเซ็นสัญญาเร็วๆนี้ก่อนที่ตลาดซัมเมอร์นี้จะปิดนะครับปิดวันที่สองกันยายนน่ะฉะนั้นในสัปดาห์นี้ก็น่าจะเซ็นนะครับบรูโน่จะเป็นผู้เล่นสำคัญมากสำหรับ Manchester United รวมถึงตอนนี้แมนยูกำลังติดต่อราฟินญาด้วยนะครับราฟินญาถูกเสนอขายมาจากบาร์เซโลนาด้วยนะครับสรุปแล้วแมนยูก็จะต่อสัญญาบรูโน่ เฟอร์นันเดสและ Official และจะยื่นข้อเสนอในดีลของราฟินญารอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเดลิกนะครับแล้วก็นูแซมัสราอุยนะครับก็อยู่ที่สนามซ้อมเช้าวันนี้นะเช้าตามเวลาบ้านเราเนี่ยนะครับสองคนนี้อยู่ที่สนามซ้อมแล้วนะครับเดลิกนะครับเมื่อคืนนี้สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ ก็ Official นะครับจริงๆแล้วผม Official ไปหลายวันละนะครับแต่ว่าภาพถ่ายอะไรอ่ะมันก็ตามมาตามนี้นะครับในส่วนของเดลิกนะครับกับมัสราอุยเนี่ยนะครับเดลิกก็น่าจะสวมเสื้อหมายเลขสี่มัสราอุยน่าจะสวมเสื้อหมายเลขสามถ้าไม่มีการจัดเบอร์ใหม่นะมัสราอุยจะได้หมายเลขสามเดลิกน่าจะได้หมายเลขสี่นะครับทีนี้ในส่วนของทั้งสองคนเนี่ยนะครับตามรายงานนะครับเมื่อสนามซ้อมที่แคริงตันในเช้านี้นะครับก็จะเริ่มซ้อมนะครับมัสราอุยเนี่ยนะครับกับเดลิกได้คุยกับเอริกเทนฮากและเพื่อนร่วมทีมใหม่เพื่อทำความคุ้นเคยกับสภาพสนามและในขณะเดียวกันนะครับเขาสองคน จะได้ลงเล่นนะจะได้ลงเล่นในเกมกับฟูลแลมเลย เอาสิอ้าวเดี๋ยวเราจะรู้กันเลยว่าจะเป็นยังไงนะครับถ้าบอลไม่ได้ซ้อมระบบเนี่ยอันนี้ผมก็อันนี้ผมส่วนตัวนะ คือเดลิกสองคนนี้เพิ่งมาเนี่ยนะครับในรายงานเขาบอกว่าคือเอริกเทนแฮกก็ได้คุยนะครับว่าเกมในสุดสัปดาห์นี้กับฟูลแลมเนี่ยนะครับก็ทั้งสองคนนี้จะได้ลงสนามเลยอ่ะว่ากันไปแล้วกันนะครับในขณะเดียวกันนะครับบาเยิร์นมิวนิกเองก็หาคนใหม่เรียบร้อยนะครับเหมือนกันเลยเขาจะเซ็นสัญญากับใครก็เป็นเรื่องของบาเยิร์นมิวนิกในขณะที่ Manchester United ไม่ได้จบแค่นี้นะแมนยูยังติดตามดีลที่เขาต้องการอยู่ก็คือดีลของเจอร์ราร์ดเบรธเวตแต่ยังไม่สามารถที่จะจ่ายเงินจำนวนสูงได้นะครับถ้าซันโชไปอ่ะอันเนี้ยเบรธเวตได้แน่รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอารอนวันบิสซาก้านะครับวันนี้เรื่องราวของบิสซาก้านี่น่าสนใจมากเลยเขาบอกอย่างนี้ การที่สโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับเซ็นกับบิสซาก้าวัยยี่สิบหกปีและเซ็นห้าปีเนี่ย เขาเรียกกันว่าเงินสิบห้าล้านปอนด์แต่ผลกำไรทางการเงิน คำว่าผลกำไรทางการเงินนะครับเป็นสิ่งที่ไซมอนจอร์แดนเนี่ยเขียนไว้ว่า Manchester United นะครับเสียกำไรทางการเงินไปแล้วแมนยูเซ็นบิซาก้ามาห้าสิบล้านปอนด์แต่ขายสิบห้าล้านปอนด์เวสต์แฮมเซ็นสัญญาห้าปีอ่ะบิซาก้าเล่นได้ถึงอายุสามสิบเอ็ดปีนี่คือผลกำไรทางการเงินที่ยั่งยืน คือคุณลงทุนครั้งเดียวถูกมากแต่เล่นได้ห้าปีคุณไม่ต้องเซ็นสัญญากับใครใหม่ ในหัวหน้าฝ่ายสรรหานะครับก็คือทีมสเตเดนนะครับของเวสต์แฮมยูไนเต็ดเป็นผอ.เทคนิคอ่ะเขาบอกเลยว่าคนนี้บิซาก้านี่พรสวรรค์ที่เหลือเชื่อนะครับเราคือการเซ็นสัญญาของของเวสต์แฮมยูไนเต็ดคือกำไรมหาศาลในห้องแต่งตัวคุณไม่ต้องพูดถึงบิซาก้าเลยเขาจะมีสัญญายาวถึงปีสาม สองพันสามสิบเอ็ด แล้วก็บิซาก้าจะอายุครบสามสิบสามปีเอาแน่เล่นกันแก่กันไปเลยนะครับจนเลิกเล่นเลยไซมอนจอร์แดนบอกว่านี่คือการทำธุรกิจที่สมเหตุสมผลนะกับการเคลื่อนไหวในการที่แมนยูกล้าขายบิซาก้าที่ซื้อมาห้าสิบล้านปอนด์ในในราคาแค่สิบห้าล้านปอนด์ในส่วนของฟาบริซิโอ โรมาโน่นะก็อธิบายเหมือนกันว่า จริงๆแล้วเวสต์แฮมยูไนเต็ดเองนะครับก็ได้กำไรจริงๆแหละนะครับแจ้งให้ทราบเพราะว่าถ้าบิซาก้าไม่ออกนะมัสลาอุยนะครับคือจะมาแทนบิซาก้าเนี่ยกับเดลิกก็คงไม่ได้มาประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของมาคอส อลอนโซนะครับก็เซอร์ไพรส์ผมก็จริงๆแล้วผมเคยอ่านข่าวนี้มาละแต่ในรายงานล่าสุดนะครับแดนแอชเวิร์ดนะครับกำลังติดต่อมาคอส อลอนโซนะครับให้ยืนตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับมาคอส อลอนโซวัยสามสิบสามปีแล้วนะไม่รู้จะติดตามทำไมนะครับในรายงานจากเดอะแอตแลนติกด้วยนะเขาบอกว่ามาคอส อลอนโซนะครับได้รับการพูดคุยในฐานะตัวเลือกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขากลายเป็นฟรีเอเย่นตอนนี้เป็นฟรีเอเย่นอยู่สัญญาหมดอยู่แต่ว่ายังเป็นฟรีเอเย่นอยู่นั่นก็หมายความว่ามุมมองทางการเงินไงแมนยูกำลังจะดึงมาคอส อลอนโซมานะครับในขณะที่แดนแอชเวิร์ดนะครับก็กำลังทำธุรกิจในการขายสกอตแม็กโทมิเน่และคาเซมิโร่แล้วก็ลีเดอร์เลฟออกไปเพื่อระดมทุนซื้ออูกาเต้นะครับในเดอะแอตแลนติกก็เลยบอกว่าเอเย่นของนักเตะนะครับก็ก็กำลังที่จะหาสโมสรใหม่ให้อลอนโซนะครับมาคอส อลอนโซมีโอกาสที่จะมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฐานะฟรีเย่นเหมือนกันรอติดตามกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเจอร์ราร์ดเบรธเวตนะครับล่าสุดนะครับตามรายงานจากสื่อต่างประเทศนะครับท่านจะไปดูในสื่อไหนก็ได้นะมันมีให้เลือกเยอะแล้วแต่ท่านจะเลือกนะครับล่าสุดในเช้านี้นะครับ สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับยังไม่ถอนตัวทั้งหมดนะครับจากดีลของเจอร์ราร์ดเจอร์ราร์ดเบรธเวตของเอเวอร์ตัน เจอร์ราร์ดเบรธเวตยังเป็นเป้าหมายการเสริมทัพในซัมเมอร์นี้นะครับถึงแม้ว่าแมนยูจะเซ็นสัญญากับโยโรวัยสิบแปดปีเดลิกวัยยี่สิบห้าปีมาแล้วก็ตามคือผมจะบอกว่ากฎ พี เอส อาร์ ของเอเวอร์ตันเนี่ยนะครับยังคงเป็นปัญหาอยู่เอเวอร์ตันยังมีหนี้สินนะครับแล้วก็ตอนนี้นะ เขาอาจจะเลี่ยงการเสียเบรธเวตเนี่ยนะครับโดยการขายอามาดูโอนาน่านะครับก็ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้นะเขาจะทำอะไรกันก็อยู่อะแต่เบรธเวตยังอยู่ในโฟกัสของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอยู่ในโฟกัสของแดนแอชเวิร์ธเพียงแต่ว่าแมนยูจะต้องขายซานโชแล้วก็ปล่อยคาเซมิโร่ออกไปก่อนนะครับก็รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเจดอนซันโชนะครับตามรายงานจากสื่อต่างประเทศนะครับเอามาเอาขอไปนะครับเรื่องราวของซันโชผมพูดไปละต่อไปจะเป็นเรื่องของแฟรงกี้เดยองนะครับ เรื่องราวของแฟรงกี้เดยองนะครับวันนี้บทความในหน้าหนึ่งของ The Mirror นะครับรายงานว่า สถานการณ์ทางการเงินของสโมสรบาร์เซโลนาหลังจากที่ไม่สามารถลงทะเบียนดานิโอโมได้นะงานงอก สโมสรบาร์เซโลนานะครับเซ็นสัญญากับดานิโอโมแต่ลงทะเบียนไม่ได้ งานงอกจริงๆนะครับและตอนนี้นะ ค่าตัวของแฟรงกี้เดยองนะครับบาร์เซโลนานะครับเสนอขายให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหกสิบล้านปอนด์แล้ว และแฟรงกี้เดยองนะครับยังคงมีความตั้งใจที่จะอยู่กับบาร์เซโลนาต่อไปครอบครัวเขามีความสุขกับบาร์เซโลนา แต่ดูเหมือนว่าบาร์เซโลนาจะไม่มีความสุขกับการที่เขาติดกฎนะครับกฎทางการเงินแล้วก็การลงทะเบียนผู้เล่นใหม่ไม่ได้ ในขณะที่การย้ายของตัวของแฟรงกี้เดยองเนี่ยมันจะเป็นการปลดนะครับปลดให้เขาเรียกกันว่าอะไรอะกฎของลาลิก้านะครับสามารถลงทะเบียนใหม่ผู้เล่นได้ นี่คือผมรู้แค่นี้ ในส่วนของข่าวที่เขียนไว้ คือ โอโม่ลงทะเบียนไม่ได้ต้องขายแฟรงกี้เดยองออกไปอะ แต่ว่าตอนนี้นะครับดีลคนอื่นที่กำลังขายอยู่อ่ะไม่ใช่ว่าบาซ่าไม่มีทางออกนะบาซ่าก็ก็พยายามขายนะครับอย่างเมื่อกี้ดีลของอ่าใครนะลาฟินยาเนี่ยให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยไงดังนั้น แฟรงกี้เดยองนะครับบาร์เซโลนาเสนอขายให้หกสิบล้านปอนด์นะครับเดี๋ยวเราต้องมาดูความเคลื่อนไหวหลังจากนี้นะครับแล้วก็เชื่อกันว่านะสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคงจะสนใจนะครับแต่ว่าต้องขายคาเซมิโร่กับแม็กโทมิเน่ออกไปแน่ๆรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของโดมินิก คาเวิร์ตเรวินนะครับตามรายงานจาก Sky Sports รายงานโดยเดเมเซตนะครับรายงานว่า สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับนอกจากตกเป็นข่าวครับกับอีวานโทนี่แล้วนะครับยังคงตกเป็นข่าวกับโดมินิก คาเวิร์ตเรวินของเอเวอร์ตันเอเวอร์ตันนะครับยังเสี่ยงในกฎของ พี เอส อาร์ อยู่ในขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเขาต้องการที่จะเซ็นสัญญากับโดมินิก คาเวิร์ตเลวินมานานแล้วนะครับ คาเวิร์ตเลวินนะครับเป็นศูนย์หน้าทีมชาติอังกฤษวัยยี่สิบเจ็ดปีนะครับเล่นให้กับเอเวอร์ตันไปทั้งหมดสองร้อยสี่สิบเจ็ดเกมนะครับยิงไปหกสิบแปดประตูนะครับแล้ววันนี้นะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจำเป็นที่จะต้องขายผู้เล่นคนใดคนหนึ่งออกไปก่อนเพื่อเปิดการการซื้อในในดีลต่างๆในครั้งถัดไปนะครับผมบอกได้ว่าตามในงานจากเดเมเซตของ Sky Sport Manchester United นะครับกำลังหารือความเป็นไปได้ที่จะเซ็นสัญญากับโดมินิก คาเวิร์ตเดวินรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสกอตต์แม็กโทมิเน่นะครับล่าสุดในเช้าวันนี้นะครับสโมสรนาโปลีนะครับล้มเหลวในการเจรจากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ อันโตนิโอคอนเต้นะครับกุนซือคนใหม่ของนาโปลีนะครับก็ต้องการคว้าตัวอันโตนิโอคอนอ่าต้องการคว้าตัวสกอตต์แม็กโทมิเน่แต่อย่างไรก็ตามนะครับในงานจากเดลติกที่ผมอ่านอยู่นะครับเขาบอกว่าตอนนี้นะครับในส่วนของนาโปลีเนี่ยนะครับอ่าเขาก็ต้องการเซ็นสัญญากับแม็กโทมิเน่จริงๆจาลูก้าดิมาซิโอนะครับเป็นอีกหนึ่งนักข่าวนะครับที่บอกว่าตอนนี้นะครับแม็กโทมิเน่เนี่ยนะครับค่าตัวแพงเกินไปและสโมสรเนี่ยนะครับก็กำลังมองไปที่ผู้เล่นรายอื่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการค่าค่าตัวจำนวนสูงอะนะครับต้องการค่าค่าตัวมากเกินนะครับคือแม็กโทมิเน่ไม่น่าถึงสามสิบล้านปอนด์เอาตรงๆเลยนะแล้วก็ตอนนี้นะครับในส่วนของเอเย่นนะครับของแม็กโทมิเน่ก็ถือว่าล้มเหลวกับการคุยกับนาโปลีไปละนาโปลีก็เลยจะไปหาเซ็นสัญญากับคนใหม่นะครับไม่รู้ว่าจะกลับมาอีกรอบหรือเปล่ารอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอเลฮานโด กรานาโชนะครับก็ถือว่าสปิริตนี้ดีมากนะครับกรานาโชก็ตัดสินใจนะครับลดเวลาในการที่เขาจะ pre-season ลดเวลาในการพักผ่อนอ่าแต่มันก็ไม่ดีต่อร่างกายนะคืออเลฮานโด กรานาโชนะครับจริงๆแล้วต้องมีเวลาพักร้อนมากกว่าเดิมแต่เขาเดินทางก่อนกำหนดนะครับคือตอนนี้นะครับตัวของกรานาโชเนี่ยคือเกาะคือปีกขวาคนใหม่เอาตรงๆนะแล้วก็ตอนนี้นะครับเขาใช้เวลาพักผ่อนน้อยเขาต้องการกลับมาซ้อมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่แคริงตันเลยนะครับก็ถือว่าเนี่ยสปิริตนี้ดีมากเลยนะครับก็รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของมาคัสแรดฟอร์ดนะครับล่าสุดในเช้าวันนี้นะครับมาคัสแรดฟอร์ดกับฤดูกาลนี้นะครับในสื่อต่างประเทศเขาบอกกันว่านะครับปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยนะครับยังคงมีความต้องการเซ็นสัญญากับมาคัสแรดฟอร์ดมากๆแต่อย่างไรก็ตามนะครับมาคัสแรดฟอร์ดนะครับกับฤดูกาลนี้เขาบอกไปแล้วนะว่าแรดฟอร์ดต้องการอยู่ต่อแล้วต้องการพิสูจน์ตัวเอง ในรายงานเขาบอกกันว่านะครับตอนนี้นะครับตัวของแรดฟอร์ดเองนะครับก็ต้องการที่จะอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและต้องการเขาเรียกกันว่าอะไรอ่ะ คือรุดฟานนิสเตลรอยเนี่ยนะครับกับเอริก เทนแฮกเนี่ยต้องการให้เขานะครับเติบโตกว่าเดิมแล้วก็ ฟอร์มดีกว่าเดิมในรายงานเขาบอกกันว่านะครับแรดฟอร์ดยังสามารถที่จะมีอนาคตที่ดีกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้รอดูกันนะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้กันไปเลยนะครับเป็นเรื่องราวของเบนชีเวลนะครับล่าสุดนะครับเบนชีเวลก็ตกเป็นเป้าหมายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับเบนชีเวลรู้สึกผิดหวังนะครับกับสโมสรเชลซีที่เชลซีประกาศขายเขา ตอนนี้นะครับลุคชอเนี่ยนะครับก็มีปัญหาการเจ็บน่องในช่วงของ pre-season ตอนนี้นะถูกตัดชื่อออกไปแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ติดต่อมาคอสอลอนโซในฐานะฟรีเอเย่นแล้วติดต่อกับเบนชีเวลด้วยสโมสรเชลซีเนี่ยนะครับก็เบนชีเวลรู้สึกหงุดหงิดเลยเพราะเชลซีต้องการขายเขาออกไปนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าตอนนี้นะสถานการณ์ของเบนชีเวลเนี่ยเครียดกว่าเดิมเพราะอะไรอ่ะในในเกมในงานในงานในการให้สัมภาษณ์กับนักข่าวอ่ะเบนชีเวลก็ยังตอบไม่ได้เลยว่าเขาจะถูกขายออกไปหรือเปล่านะครับก็ผมว่าน่าเห็นใจนะสำหรับเบนชีเวลเพราะว่าตัวคนนี้นะครับเป็นนักเตะสำคัญกับทีมนะครับเดี๋ยวเราคงจะต้องมาดูกันต่อไปว่าเบนชีเวลเนี่ยนะครับจะกลายเป็นสมาชิกใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือเปล่าและอย่างหนึ่งนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะในส่วนของค่าตัวของเบนชีเวลเนี่ยนะครับถูกกำหนดไว้ที่ประมาณสามสิบล้านปอนด์เลยโอ้โหใครจะไปซื้อแพงนะผมว่าแพงเลยรอดูกันนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเช้าวันนี้นะครับผมพยายามกระชับข่าวให้ท่านนะครับเพราะว่าบางครั้งผมมีเวลามีเวลาทำข่าวน้อยนะครับแต่ตั้งใจที่จะมาไลฟ์สดให้นะครับผมขอบคุณทุกท่านในรายการนะครับวันนี้เดี๋ยวต้องรีบไปทำงานก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับที่อยู่ในคอมเมนต์ทั้งหมดเลยนะครับหลายๆท่านนะครับยังเป็นคนที่ทักทายด้วยกันดีๆนะครับผมขออนุญาตพิมพ์คำว่าขอบคุณก่อนนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ